เสริมไม่อย่าลืมหลวงขอจำนงประเพณีถิ่นอีสานเอาไว้มีแนวใดที่ขุดค้นคนมาเคียงวินดิน ลูกกสินในอ่านพ่อหัวขอนขาแพง ปัจจุบันมันแห้งแล้งผลบ่ท้องรับตามการย้อนบักของโบราณมาเจอจำนำไว้ บุญบังไฟเด่นหกคอยถวยแทนตั้งแต่เก่าเสิงนางแมวขอผลจากพระเจ้าเดี๋ยวนี้ก็เราลืม ข้าบ่คืมน้ำพันแดนนกทางดิน มอได้ยินเสียงผลทงนามีน้ำมีหดย้ำฤดูแรงทำนาปีสองเทีย คิดได้ได้ได้เสียผิดกันกับแต่กี้เป็นนี่ก็ส่วนหลายให้คิดเวิงเด้อน้องอ้ายตั้งแต่ก่อนปัจจุบัน ลงทุนบ่ถึงพันเฮ็ดหน้าก็ยังแล้วเสียงแซวๆตีเขาโฮมร้านผ้ากันมวน ส่วนกันหาบเขาขึ้นเรากินเรามวนละง่อม ไปบางเฮียนกินฮอดไก่ต้มซอยแต่กันแท้หน้าเลี้ยงปัญหาเงินยืมแมนโมมีเสียจ้อย พ่อจะเรียนหกค่อยฝนตกมาผ้าไม่บุญบังไพ่เบิกบานถวยทานหมูแทน การเห็ดหน้าบ่ยากแค้นบักเถิกไงไทยดำผูกไปตั้งกันแท้หน้าคำมาไทยคนบ่คือคนเดี๋ยวนี้ไทยหน้ากวยญี่ปุ่น เป็นขี้ขาในทุนลืมหมดความยี่เก่าบ่เอาเข้าใส่สมอง การเฮ็ดหน้าบ่ถูกต้องบ่หูห้องก็เลยรับบ่มีคนยอมรับสิ่งนี้มีไว้ เฮ็ดอีหยังบ่หาวันหามือคือตายตั้งแต่เก่าแม้แต่เสียวเขาขึ้นเราบ่คือกี่เก่าหลังสิเฮ็ดหน้าตะละข้างกกแหกบ่เคยปักบ่ฮู้จักคุณว่าค่าคุณของเขา ปักตูเราวันศีลบ่ให้เปิดศีลลับบ่ให้เขาปักตูเราเพิ่นคลำ สู่มือนี้โอ้ยบ่คิดอีกจำคำเก่าอย่าลืมหมดมันสิเสียอนาคตต่อไปภายซอยเอาละจำมัน
เอาเราบ่ซ้ำน่ะ
<laughs> เปิดเบิ่งกันนะ
เปิดมันก็น่า